เปิดดวง สิบสอง ราศี ดวงรายปักษ์ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกุมถึงราศีมีน ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม การงาน รู้สึกสบายใจขึ้นกับการทำงาน เพราะมีเป้าหมายในวันข้างหน้าที่ชัดเจน มีความใจเย็นปูทางสู่ความความมั่นคงแม้ว่า อนาคตยังยาวไกล แต่เอาแค่ระยะใกล้ๆไปก่อน การเงิน มีรายได้มีเงินที่มั่นคงวางรากฐานไว้ดีถือว่าไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องการเงิน ความรัก คนโสดเก็บรักถนอมรักค่อยเป็นค่อยไปมีความสุขร่วมกันไปอย่างผู้ที่ให้เกียรติ ซึ่งกันและกันส่วนคนมีคู่แล้วแย่งชิง เชื่อเฉือนแทบจะฆ่ากันตายเหมือนมีเวรมีกรรมร่วมกัน ราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงาน หวั่นไหวเรื่องการงานมาเป็นเวลาระยะหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้เข้าใจและตัดสินใจที่จะค่อยเป็นค่อยไปอย่างมีสติกับการทำงานไม่คิดมากมีอะไร ก็ทำไปดึงศักยภาพในตัวเองออกมาทำแบบมีสติควบคุมสถานการณ์ได้ การเงิน การเงินยังมองไม่ค่อยเห็นรายได้เข้ามาก็เล็กๆน้อยๆกระปริดกระปรอย จะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากขึ้นถือว่าการเงินยังไม่ดีนัก ความรัก คนโสดเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมีความรู้สึกชอบแล้วตัดสินใจ อาจจะเอาคนนี้เป็นคู่ตลอดชีวิตก็ได้ ส่วนคนมีคู่แล้วเครียดหน้ามืด ไม่เข้าใจกันอาจจะยุติความสัมพันธ์ กดติดตามดังรวยเฮงในทุกช่องทางโซเชียล ดูดวงรายวันดวงรายปักษ์ และเนื้อหาหลากหลายต้องไม่พลาด